สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ไปห้องน้ำ ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ
สวัสดีค่ะแม่
โอ๊ย
ขอโทษ
จาก FC พลังเงียบเยอรมัน จารย์เต้ย 1,000 จารย์เต้ย 1,000 จารย์เต้ย 1,000
เอา 300 ก็พอ
เออ
อาจารย์เต้ย 300
เต้ย 1,000
ค่าย่างเอามาให้เนี่ย 500 นะคะ
เออ อ้าว <coughs> อาจารย์เต้ย 1,000 แม่น
อาจารย์คะ
FC พลังเงียบนะครับ
เอาบ่จ้า
เออ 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 อาจารย์บาส 500 อาจารย์บาส
อาจารย์บาสนี่บ่ต้องเอาดอก
อาจารย์บาส 500
อาจารย์บาสไม่ต้องเอาก็ได้ อาจารย์บาสบอกว่าขอบคุณ
โอ้ ก็ว่างไปก่อนไก่ตัวกับเขาหั่น
โอ้ย 600 ติ โอ้ ขอบคุณครับ
300
แล้วอีก 300 ครับ
200
นับดีๆ ขาดทุนได้เฮ้ย เขาด่างได้ 500 เออ FC ไปแล้วเนี่ย โลโก้ 1,000
โลโก้
เออ
อิงว่าได้มาพันเท่าไหร่อิงอ่ะ 1,000 บาทนี่จ้ะ
มา จะไปโลโก้กัน
จะเอาไปให้เอง
ไป ไป ไปกัน ที่เหลือของพ่อกับโลโก้ คนละพันเลย พอดี
พ่อกานต์ชัยก็ให้อุ๋งอิ๋งแล้ว 500
เออ 1,000
500
<laughs>
ไหวสวยแท้ ถ้าใครเสียเอาไผ่บุ
เออ เขาวุฒิสอง
อีหล่าก็เอาพ่อซะ เบิ่งผู้เฒ่าจูงมือกันครับ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ลงมาแม่ใหญ่
เออ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าจูงมือกันน่ะ
ไปไหนมาหรอ คือได้เงินหลายแท้
ออกซ้าย ออกซ้าย ออกซ้าย
บ่ มันบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
บ่แม่น บ่ได้ยินเสียง
บ่ได้ยินเสียงเขาดอก พี่ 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 นำหาหยังนี่ โอ้ นำหาเต็นท์
ไปด้วยหรือเปล่า
ไป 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 นับตังค์แล้ว ออกซ้ายเลย ออกซ้าย
แต่ยังว่า
ไปไป
สิมาแล้ว
ลงไป
มาหา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้าย
ไปอีกไปอีกไปอีกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีก เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ขวาถึงไม่ได้ เออ
อุ้ยอ่านมาให้นี่
โอ้ย
เฮ้ยแรง
โอ้ยมาได้แต่มาเต้น
เออ
เต้นมีแย่อะไร
เออ
ไหน
1,000 บาทเอาให้โลโก้อย่าเบาดู
ให้เราบอกเนี่ย
FC พลังเงียบจากเยอรมนี
ขอบคุณครับ
ครบไม่ครบไม่รู้อ่ะ เพิ่นนับเพิ่นนับมือหน่อยเพิ่นนับเงินดีดี
เสื้อ500บอกเอาแบ่งกัน500 ก็ได้
บอว่าแล้วว่าหยอกพ่อ
เออ
บ่ได้
Thank you.
See you again tomorrow.
กินแกง กินแกงเห็ดปวกไหม
สั่งขี้หมูกก่อน
โอ้ย กินแกงเห็ดปวกไหมหนู กินข้าวไปแกงเห็ดปวกครับเสือ
ถ้าในฮอดเต้นลงไป
เอ้า ตั้งแต่ออกมาพุ่นน่ะ
กินแกงเห็ดโอ้ยจะมาสั่งคักสั่งแน่ ผู้ดังรุดออกมาได้ล่ะ
เขาเตรียมตัวไปเช็คสาวเนาะ
โอ้จะเป็น check sound แล้วเหรอ
เอาเขาไม่ได้เช็คเด้อ เพิ่นประชุมแล้วมันโอ้ยเพิ่นอัน
หลานผู้ดำแท้
เพิ่นเฮ็ด
เอ้ยหล่าคือดำแท้เพิ่นว่า
จะพ้องดำผู้อื่นสิบ่เขียวบ่แหล
เอ อ
โอ้ย
เอ้ย
ขอลองๆเด้ออย่ามาไก่เด้อเพราะว่าแหล่ว่าอยากกล้าสู่ผิว
FC พัดทุงแทงอีกแล้ว
แตกต่างกันมาก
บอกมากินแน่กูต้ากูนังเนี้ยก่อนตังติงนังเนี้ยก่อน
กังนำ
โอ้กังนำค่ะ
โอ้ยแล้วมันปรับเด้อเออซื้อเพิ่นบ่ถือ
กูตาเนกังนำคลินิก
ปั๊บ ปั๊บกับปั๊บเจ้าตัวน้อยจะเป็นพรีเซนเตอร์
ปรับพอแล้วพอพอ
เอาพอเบาพอประชาชนคนธรรมดาเนาะพอเป็นราษฎรธรรมดาเขาว่าจะได้กระดาษตัว
เอาพอบ่เป็นหมอลำบ่
กินมาหมกสม
เอาเขาก็ให้กินร้อนทดลองเนาะหันอยากกินก็ซื้อเอาตัว
เหลือว่าเห็นได้เด้อแกงเห็ดปวกนะ
โอ้ จะกินก็กิน โอ้ย
เอ้ย เอาไปพ่อเอาไปพ่อปะนี่
ว่าอย่ามาไก่ได้ เอาเหนียวติดโอ้ย
เวลาไปแต่งหน้าไป
โอ้ ตาดอนออกมา วันนี้จะมาไลฟ์สดอยู่โอ้ยยังไม่ถึง200,000เลยอีก วันนี้มันยังไม่ถึง200,000เลย
เพิ่งได้แสน 140,000
139,000 140,000
เออ 140,000เนี่ย
ฮะ
ยอดเงิน 140,000
เอาสิซะ ยืมเขาไปหน่อยเนาะ เขาสิว่ามาไล่ทิป แต่นี่เขาก็ว่ามาไล่ทิปอยู่
บอกสาวสี่บอ สี่บอ พ่อวางสิง่ายๆดิ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
เออ
เอาพ่อว่า 300,000 แล้ว
เออ เอา อีหล่าก็ต้องมาเปิดงานให้พ่อเด้อมื้อแลงกันนะ
เออ บ่เห็นดอก บ่เห็นดอก
เออ พ่อนั่งเมื่อยเด้
บ่แล้ว
พ่อแฮงลำบากตรากตรำ
เออ
ไปกับบ่ทันได้ฮอดเต็นท์ดอก ไปย่างเที่ยวเที่ยวมานำหมู่ ว่าสิไปหาอยู่เต็นท์เพิ่นกับประชุมก็เลยบ่กล้า
เอาสิเช็คซาวด์โรบัดนี่
ใส่ดี
ทีมโลดทีมครับ
บ่ได้
เช็คซาวด์แล้ว เช็คซาวด์แล้วมาเปิดงานให้พ่อเด้อ กับพ่อการเด้อ จัก 2 วิ
โอ้ย 2 วิกันนี้
เดี๋ยวก็ 2 วิก็บ่เป็นหยัง ให้แต่ได้ 2 วิ
แม่ปีเล่นเฟซได้ไป ก็บ่
แบบกด
ให้กดแหม
ร้องยังจากผู้ใดหมดแล้ว
บ่กดให้แท็กนะ
เพราะหมอ เพราะว่าอัน
มันต้องมีรหัส
มันปลดรหัสแล้ว มันครบ 48 ชั่วโมงแล้ว มันปลดรหัสแล้ว ให้ปรากฏเข้าอีกเครื่องนึงมันสิเฮ็ดให้ เออ แม่น
มันต้องส่งรหัส
เครื่องนึง
แม่นสุดแขนยาวไงมันเลย
มันต้องส่งรหัส
พี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจครับ
หลานก็เฮ็ดได้ได้มาหลานเฮ็ดให้
เอ้ย
เออ ไปเจ็บหมดเหรอ
แน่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 
กินแขว โอ้ย ยาดมเนาะ มันก็ไม่กินแขว
ไป เช็คซาวด์
เพราะเพิ่นประชุมแล้ว แล้วเพิ่นแจก
เอาน่ะไปนำมันใส่รหัสก่อนหนึ่งคน พอดีเขาย่างไปพุ่นพอดี
แจกอันของดีมีไปแจกซอยพ่อนนท์ได้ไปลูก หลวงปู่ หลวงลุง หลวงพ่ออาจารย์บุญนุนฝาก
โอ้ย ขอบคุณครับ
แจกยันต์ แจกของหลวงพ่อบุญนุนเนี่ยลูก
พอดีไปญาติเขา
เดี๋ยว ให้แถวมันอยู่ไกลๆก่อนแล้วจะสิต่อดอก
มาแจก
แจกทีมงานคอนวอยครับ ทีมงานต้นกำลัง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ เช็คซาวด์หน้าเวที คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ